สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มที่ 5 จะมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับประเด็นปัญหาเรื่องการลดน้ำหนักไม่สำเร็จค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชวิสา สุวรรณชาตรีเลขที่ 14 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิตากรสิริมุสิกาเลขที่ 15 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัญญาแก้วทิพย์เลขที่ 22 ค่ะ
ค่ะ เริ่มกันที่ประเด็นปัญหานะคะ ได้แก่ ใช้วิธีการอดอาหารแทนการออกกำลังกายใช่หรือไม่ มักจะทานของหวานหลังมื้ออาหารใช่หรือไม่ การพักผ่อนเพียงพอหรือไม่ ใช้วิธีการลดที่ถูกต้องหรือไม่ และไม่มีการวางแผนในการออกกำลังกายใช่หรือไม่ค่ะ
ส่วนการวิเคราะห์ประเด็นคำถามนะคะ ข้อที่ 1 ใช้วิธีอดอาหารแทนการออกกำลังกายใช่หรือไม่ ใช้วิธีการจัดทำแบบสำรวจเพื่อรวบรวมข้อมูลค่ะ เป็นระดับข้อมูลแบบปฐมภูมิ 2 ชอบกินของทอดบ่อยครั้งแค่ไหน และ 3 ออกกำลังกายสัปดาห์ละกี่ครั้ง ใช้วิธีสอบถามจากผู้ที่สนใจในโครงงานในการรวบรวมข้อมูลค่ะ เป็นระดับข้อมูลปฐมภูมิทั้งคู่ 4 ทานอาหารเช้าอย่างสม่ำเสมอ ทานอาหารเช้าตรงต่อเวลา สามารถลดน้ำหนักได้ใช่หรือไม่ ใช้วิธีการศึกษาข้อมูลจากงานวิจัยค่ะ เป็นระดับข้อมูลแบบทุติยภูมิ 5 ดื่มน้ำในปริมาณที่เพียงพอที่ร่างกายต้องการหรือไม่ รวบรวมข้อมูลโดยการจัดทำแบบสำรวจ และ 6 มีการพักผ่อนเพียงพอหรือไม่ ใช้วิธีการสอบถามจากผู้มีประสบการณ์ในการรวบรวมข้อมูลค่ะ ทั้งข้อ 4 และข้อ 5 ที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นเป็นระดับข้อมูลปฐมภูมิทั้งคู่ค่ะ
7. กดดันตัวเองเกินไปหรือไม่ ใช้วิธีการจัดทำแบบสำรวจในการรวบรวมข้อมูล เป็นข้อมูลระดับปฐมภูมิค่ะ 8. ใช้วิธีการลดที่ถูกต้องหรือไม่ สืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต เป็นข้อมูลระดับทุติยภูมิค่ะ ข้อ 9 ถึง 12 ลำดับ ใช้วิธีการ สำรวจโดยจัดทำแบบสอบถามให้ผู้ที่สนใจลดน้ำหนัก และล้วนเป็นข้อมูลระดับปฐมภูมิทั้งสิ้น วิธีการรวบรวมข้อมูล เราใช้วิธีการสร้างแบบสอบถามใน Google Document ก่อน และจึงสร้างฟอร์มในแบบสอบถามใน Google Form ค่ะ และเราทำ mind map ลงในเว็บ Padlet เพื่อรวบรวมแนวทาง รายละเอียด และสาเหตุของประเด็นปัญหา เพื่อการศึกษาข้อมูลที่รวบรัดและง่ายยิ่งขึ้นค่ะ
ที่มาและความสำคัญค่ะ กล่าวว่านิยามของคำว่าลดน้ำหนักนั้นไม่จำเป็นต้องให้ขอบเขตมันแค่ว่าตัวเลขต้องลดลง แต่ให้เราใส่ใจในสัดส่วนของตนเองว่ามีขนาดลดลงหรือไม่ หรือเพิ่มขึ้นมากแค่ไหน และในการลดน้ำหนักเราควรที่จะศึกษาวิธีที่ถูกต้องเหมาะสมกับตัวเราก่อนเสมอ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลเสียต่อร่างกาย อีกทั้งเรายังจะต้องมีความมุ่งมั่น อดทนพยายามเพื่อเป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ
วัตถุประสงค์ของปัญหานะคะ เพื่อเป็นความรู้ความเข้าใจ เป็นแนวทาง และสร้างแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนักที่ถูกต้องให้แก่ทุกๆคนที่สนใจค่ะ
ในส่วนของรายละเอียดของปัญหานะคะ กล่าวว่ามวลในร่างกายของเราแต่ละคนไม่เท่ากัน และระบบเผาผลาญก็แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล การควบคุมอาหารและการพักผ่อนที่เพียงพอ จึงเป็นปัจจัยสำคัญในการลดน้ำหนักเช่นกันค่ะ ทั้งนี้เพื่อควบคุมระดับฮอร์โมนเลปตินที่ควบคุมความอิ่มต่ำลงในร่างกายให้ทำงานได้อย่างปกติค่ะ
สาเหตุส่วนใหญ่ของการลดน้ำหนักไม่สำเร็จนะคะ เช่น การใช้วิธีการอดอาหารแทนการกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ การเลือกคุมอาหารอย่างเดียวแทนที่จะออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย และการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอค่ะ
แนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ ได้แก่การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยครั้งละ 30 นาที สัปดาห์ถึง 3 และ 4 วัน ควบคุมอาหาร ลดการทานอาหารที่ให้พลังงานสูง และการนอนหลับให้เพียงพอค่ะ
สมมติฐานที่ตั้งไว้ก็คือ ถ้ามีระเบียบวินัยต่อตนเองในการลดน้ำหนักมากขึ้นและงดของที่มีแคลอรี่ที่สูง อาจจะทำให้มีเปอร์เซ็นต์การลดน้ำหนักที่สำเร็จได้ค่ะ
ขอบเขตของการศึกษาค่ะ จะอยู่ในขอบเขตของเพื่อนๆในห้องชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/9 ญาติพี่น้องที่มีความสนใจในเรื่องของการลดน้ำหนักค่ะ และใช้ระยะเวลา 3 เดือนในการศึกษาค่ะ
ข้อมูลหรืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ สตีเฟน พี โรบิน กล่าวว่า พื้นฐานพฤติกรรมของบุคคลจะมาจากค่านิยม วัฒนธรรม ศาสนา ทัศนคติ การรับรู้และการเรียนรู้ซึ่งบุคคลจะตัดสินใจหรือมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายใน ปัจจัยภายนอก เช่น สิ่งที่บุคคลถูกบังคับให้ปฏิบัติเป็นต้น และปัจจัยภายใน เช่นสภาพจิตใจเป็นต้นค่ะ
ในส่วนวิธีการดำเนินการนะคะ อุปกรณ์ที่พวกเราใช้จะมีคอมพิวเตอร์ แล็ปท็อป และ iPad ค่ะ ในส่วนของซอฟต์แวร์ที่พวกเราใช้จะเป็น Google Google Document Google Slide Google Form Canva และก็ Padlet ค่ะ
การดำเนินงานนะคะ การเรียนรู้รายบุคคล ความรู้สึกที่ได้จากการศึกษา 1. จากประเด็นปัญหาทำให้ทราบว่าวิธีการลดที่ถูกและผิด 2. จากคำถามทำให้รู้ว่ามีปัจจัยใดบ้างที่ทำให้การลดน้ำหนักไม่ประสบผลสำเร็จ 3. จากรายละเอียดของปัญหาทำให้ทราบว่าร่างกายของแต่ละบุคคลแตกต่างกันทำให้วิธีในการลดน้ำหนักแตกต่างกันออกไปค่ะ 4. จากสาเหตุทำให้ทราบว่าใช้รูปแบบการลดที่ผิด จึงทำให้การลดน้ำหนักทำได้แค่ในระยะสั้นและส่งผลในระยะยาวค่ะ 5. สมมติฐาน ถ้าใช้วิธีการลดน้ำหนักที่ถูกวิธี ก็จะสามารถลดน้ำหนักได้ตามเป้าหมายค่ะ
ค่ะความรู้สึกที่ได้จากการศึกษาของดิฉันนะคะจากประเด็นปัญหาทำให้ทราบวิธีการลดที่ถูกและผิดจากคำถามได้รู้ว่าการลดน้ำหนักที่ถูกต้องควรมีการวางแผนไว้อย่างรอบคอบและถูกต้องจากรายละเอียดของปัญหาได้เรียนรู้ตัวเองเพิ่มมากขึ้นและได้เรียนรู้แนวทางของการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีจากสาเหตุทำให้รู้ถึงปัจจัยที่ทำให้การลดน้ำหนักไม่สำเร็จว่ามาจากอะไรได้บ้างจากสมมติฐานได้คำนึงถึงผลสุดท้ายและการเตือนตัวเองอย่างมีระเบียบวินัยในตัวเองจะทำให้ผลสำเร็จ
ค่ะ และผลของการศึกษาจากประเด็นปัญหาของดิฉันทำให้ทราบวิธีการลดที่ถูกและผิด จากคำถามทำให้รู้ว่ายังมีผู้คนบางจำนวนที่ใช้วิธีการลดน้ำหนักที่ไม่ถูกต้องค่ะ จากรายละเอียดของปัญหาทำให้สามารถรู้ถึงปัญหาได้อย่างชัดเจน และสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องได้ค่ะ จากสาเหตุทำให้รู้ถึงชนวนการเกิดปัญหาได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น และสามารถนำสิ่งที่ถูกต้องไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ในส่วนของสมมติฐานได้ลองผิดลองถูกตามที่ตั้งสมมติฐานเอาไว้ และสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกจุดค่ะ
การทำงานกลุ่มนะคะ 1. ขั้นตอนการทำงานกลุ่ม การคิดและเลือกหัวข้อ การศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่เลือก การสำรวจรวบรวมข้อมูลและเลือกหัวข้อ การเขียนเค้าโครงและวางแผนโครงงานที่สนใจ การดำเนินการทำงานตามที่วางแผนไว้ และ 2. การแบ่งงานตามความถนัดของแต่ละคนค่ะ
ผลของการศึกษานะคะ มีผู้ตอบแบบสอบถามจำนวน 17 คน เป็นเพศชาย 7 คน เพศหญิง 10 คน ส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงอายุ 16-17 ปีค่ะ ผู้ตอบแบบสอบถามจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 41-60 กิโลกรัมเป็นส่วนมาก และมีโรคประจำตัว 1 คน คือโรคภูมิแพ้ มาที่คำถามข้อแรกนะคะ คือออกกำลังกายสัปดาห์ละกี่ครั้ง มี 8 คนที่ออกกำลังกาย 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ มี 6 คนที่ตอบออกกำลังกาย 2-4 ครั้งต่อสัปดาห์ มี 2 คนที่ไม่ออกกำลังกายเลย และมี 1 คนที่ออกกำลังกายมากกว่า 4 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ 2 ชอบกินของทอดบ่อยแค่ไหน ใน 1 วันมี 10 คนที่ทานมากกว่า 2 มื้อต่อ มีคนขออภัยค่ะ มี 10 คนที่ทาน 2 มื้อต่อวัน มี 6 คนที่ทาน 1 มื้อต่อวัน และมี 1 คนที่ทานมากกว่า 3 มื้อต่อวัน 3 ใช้วิธีการอดอาหารแทนการออกกำลังกายใช่หรือไม่ มี 14 คนที่ตอบใช่
4. ใช้วิธีการลดที่ถูกต้องหรือไม่ มี 13 คนที่ตอบใช่ 5. ดื่มน้ำในปริมาณที่เพียงพอที่ร่างกายต้องการหรือไม่ มี 12 คนที่ตอบใช่ 6. การพักผ่อนเพียงพอหรือไม่ มี 10 คนที่ตอบใช่ และ 7. กดดันตัวเองเกินไปหรือไม่ 9 คนตอบบางครั้ง และ 8 คนตอบไม่เคยเลยค่ะ
8. ออกกำลังกายแบบเดิมๆเป็นประจำไม่เปลี่ยนแบบใช่หรือไม่ ตอบไม่ใช่ 10 คนและใช่ 7 คนค่ะ 9. มีระเบียบวินัยต่อตนเองหรือไม่มีที่ ขออภัยค่ะ มีผู้ที่ตอบใช่จำนวน 8 คน 10. มักจะทานของหวานหลังทานข้าวใช่หรือไม่ มีผู้ที่ตอบใช่จำนวน 10 คนค่ะ และข้อสุดท้ายไม่มีการวางแผนในการออกกำลังกายใช่หรือไม่ มีผู้ที่ตอบใช่จำนวน 10 คนค่ะ และปัญหาเพิ่มเติมจากการลดน้ำหนักนะคะ ความขี้เกียจ การนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ หิวตอนกลางคืน ไม่มีการวอร์มร่างกายก่อนจะออกกำลังกายเป็นต้นค่ะ
ข้อเสนอแนะหรือคำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลดน้ำหนักให้สำเร็จนะคะ เช่นการกินอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำให้เพียงพอกับที่ร่างกายต้องการ ไม่กดดันตัวเองและหาเพื่อนลดน้ำหนักไปด้วย ไม่ว่าจะในโซเชียลหรือในชีวิตจริงเป็นต้นค่ะ
การรายงานตามวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการลดน้ำหนักที่ถูกต้องให้กับผู้ที่สนใจ และเป็นกำลังใจในการลดน้ำหนักให้แก่ผู้ที่เคยล้มเหลวค่ะ และเพื่อเสริมสร้างสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงให้แก่คนอื่นๆได้ค่ะ
ค่ะรายงานตามสมมติฐานนะคะ ถ้าเรามีระเบียบวินัยในตนเอง พยายามงดอาหารที่มีแคลอรี่ที่สูง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ ก็จะสามารถสำเร็จบรรลุถึงเป้าหมายที่ตั้งได้ค่ะ
การสรุปเนื้อหาเชิงทฤษฎีนะคะ กล่าวว่าเราควรกินอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำและมีส่วนผสมของโปรตีนที่มีคุณภาพดี มีไขมันและคาร์โบไฮเดรตรวมทั้งวิตามินเกลือแร่ที่พอเหมาะ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ลดน้ำหนักได้ดีปลอดภัย และในขณะเดียวกันจำเป็นต้องปรับและควบคุมบริโภคเนื้อสัตว์ไม่ควรงดมื้ออาหารแต่ควรงดอาหารระหว่างมื้อ ใช้น้ำมันให้น้อยไม่ควรเกิน 20-30% ของพลังงานทั้งวัน กินโปรตีนให้ได้ปริมาณ 15% ของพลังงานทั้งวัน ที่เหลือเป็นคาร์โบไฮเดรต งดแอลกอฮอล์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แนะนำการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอหรือการเดิน 45 นาทีก่อนหลังอาหาร จะทำให้อัตราการเผาผลาญสูงอยู่ได้อย่างน้อย 5 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ
การประยุกต์สู่การนำเสนอกลุ่มพวกเราจะจัดทำโดยการทำหนังสั้นค่ะ โดยมีเรื่องย่ออยู่ว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งถูกผู้คนรอบตัวบูลลี่และดูถูกเรื่องภาพลักษณ์ภายนอกของเธอค่ะ ว่ามีรูปร่างที่อ้วนท้วม จนเธอได้ตัดสินใจที่จะลดน้ำหนักโดยไม่มีการวางแผน อีกทั้งยังลดแบบผิดวิธี หลังจากเธอได้ลดน้ำหนักมาได้ระยะหนึ่งค้นพบว่าตัวเองนั้นแทบจะไม่มีความสุขและเสียสุขภาพตัวเองเอามากๆทำให้เธอท้อและคิดที่จะล้มเลิกในการลดน้ำหนักจนกระทั่งเธอได้พบกับคนคนหนึ่งที่ได้ช่วยเธอเอาไว้เพื่อเป้าหมายความสำเร็จในการลดน้ำหนักค่ะ
การสรุปและอภิปรายผลนะคะ กระบวนการการแก้ปัญหาควรที่จะมีการวางแผนและการทำงานอย่างมีระบบ เริ่มต้นจากการตั้งคำถาม จากนั้นนำมาทำสรุปเป็นแผนผังความคิด วิเคราะห์ถึงปัญหาและสาเหตุ และแนวทางการแก้ไข ที่สำคัญควรแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบให้เหมาะสมกับความสามารถของสมาชิกในกลุ่มค่ะ และยึดหลักกระบวนการการจำเป็น4ขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาค่ะ 1. การทำความเข้าใจปัญหา 2. การวางแผนในการแก้ไขปัญหา 3. ดำเนินการแก้ไขปัญหา และ 4. การตรวจสอบผลลัพธ์ค่ะ
อันนี้จะเป็นแหล่งอ้างอิงข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่กลุ่มเรานำมานะคะ นี่จะเป็นภาพผนวกของพวกเราทั้ง3คนค่ะ
กลุ่มของพวกเราหวังว่าการนำเสนอครั้งนี้จะมีประโยชน์ต่อผู้รับชมและรับฟังไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับประเด็นปัญหาของเรา พวกเราทั้งสามคนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ